หลายท่านนะครับที่ทำงานกับบริษัทเอกชนขนาดใหญ่นะครับ วันนี้ท่านอาจจะโชคดีได้รับหุ้นบริษัทเป็นสวัสดิการนะครับ แต่พอเก็บสะสมมาระดับหนึ่งหลายท่านก็มีความคิดว่า เอ๊ะวันนี้เราจะขายดีไหม หรือถ้าขายวันนี้เขาจะมองว่าเราทรพีกับบริษัทหรือเปล่า วันนี้ครับผมมีคำตอบเรื่องนี้ให้ครับ สวัสดิการหุ้นบริษัทนะครับที่หลายคนได้รับถือว่าเป็นการเก็บออมเงินที่ดีมากๆครับ เพราะหลายๆบริษัทนอกจากจะให้สิทธิพนักงานในการซื้อหุ้นแล้วนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลา พอเราขายเขาก็ยังให้สิทธิพิเศษยกตัวอย่างเช่นให้หุ้นเพิ่มกับเราได้ด้วย ดังนั้นนอกจากว่าจะถือเป็นการเก็บออมเงินที่ดีแล้วครับ ผลตอบแทนก็ดีด้วย และหลายคนนะฮะยังมีความเชื่อที่ว่าเฮ้ยการที่เราซื้อหุ้นบริษัทไว้เยอะๆ มันก็แสดงออกถึงความที่เราจงรักภักดีกับบริษัทนั่นเองนะครับ แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับ ปัญหาที่เกิดก็คือ วันนี้เราอย่ามั่นใจในบริษัทที่เรารักมากเกินไปครับ เพราะธุรกิจครับทุกธุรกิจก็ย่อมมีวันที่จะเปลี่ยนแปลง และทุกธุรกิจก็ย่อมมีจังหวะที่ไม่ดีครับ เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วครับกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกหลายบริษัทครับที่อาจจะบริหารงานผิดพลาดนะครับเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หรือว่าธุรกิจครับไปต่อไม่ได้ เช่นโนเกียโกดักหรือแม้แต่บริษัทประกันระดับโลกอย่าง AIG เป็นต้น แล้วถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับบริษัทของเราล่ะ ดังนั้นจะดีกว่าไหมครับวันนี้ถ้าเราไม่ใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวครับ แบ่งเงินของเราหุ้นบริษัทที่ครบกำหนดระยะเวลาขาย ทยอยแบ่งออกมาจัดเป็นพอร์ตครับที่มีหุ้นดีๆ หรือกองทุนดีๆ ชั้นนำระดับโลกครับ พอทำอย่างนี้ฮะถ้าเกิดเวลาจังหวะหุ้นขาขึ้น พอร์ตของเราก็โตได้ไม่น้อยกว่ากันครับ แต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดบริษัทมีปัญหาหรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น แบบนี้ฮะปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยครับ อยากให้ทุกท่านนะครับลองนำหลักการนี้ไปบริหารจัดการเงินลงทุนเงินเก็บออมของทุกท่านเองนะครับ เชื่อว่านอกจากจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นการบริหารเงินที่ลดความเสี่ยงลงได้เยอะเลยครับ และนี่คือเคล็ดลับในการจัดการวางแผนการเงินดีๆครับ กับผมครับ Wealth Planner by O ครับ